โอเคป่ะ
แค่เจ็ดร้อยหกสิบแปดเท่านั้นน่ะ มันขาดอีกตั้งห้าร้อยกว่าเลยนะ
โอ้แย่
โอ้ย
สี่ห้าร้อยเลยนะคุณ
นับสาม
คุณจะจ่ายหรือว่าเขาใจเขาจ่ายล่ะ
พร้อมกันนับสามไหม
โดนขับเซียวมาเลี้ยง
เทคนิคประจำตระกูล
เราว้าว
เเฮ้ยข้างบนอะไรครับข้างบนทุกคนฟังหนีขึ้นนายโย
อ่ะอยู่
ให้เราตัวขนาดนี้เหรอ
เฮ้ยเอาเงินมา
พี่กังเขามาแล้วพี่กัง พี่
แปลอูดแปลอูดแปลอูด
ไปที่อูด
ช่วยด้วย
ทำไมเราต้องมาหนีอะไรอย่างนี้ด้วย
เอาเงิน
เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว
เร็ว
แล้วคนท้อง
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่มีเงินทั้งนั้นแหละคณะเรานะไม่มีไม่หนีไม่จ่ายทั้งนั้นแหละไม่มี
ไม่งั้นฉันจะบุกไปที่นะคะขอสาวพวกเรา
ไม่มี เร็ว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 
เร็วเร็ว
เร็วเร็ว ไปไปไปขึ้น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 ก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้น
พี่ พี่
ไปไปไป
อ้าวคุณกระจายอ่ะ ไว้ ไว้
เดี๋ยวประกันนะ
เขาได้ตัวประกัน
อยู่จำตระกูล โอ้ ไม่น่าเราจะไปคนนึง
จนกว่าจะได้เงินไม่ต้องกลับ
ช่วยฉันด้วย
โอ้โน ฉันต้องไปช่วยปากีอุดหนีดิ
สาว เฮ้ย วิ่ง
วิ่งไปที่อูดหนีไป
ไปไป
Five minutes later.
ตอนนี้เฟลิกซ์จะติดธุระนะพวกเธอน่าจะกลับได้ก่อน
เอาเหรอ น้องๆอ่ะ
เออ
ระวังนะ
อย่าอย่าอย่าติดอะไร
น้องๆอีกสองคนไปไหนแล้ว
น้องๆสองคนขี้
อูดไปไหนแล้ว
โดนจับไปแล้วหรือเปล่า
คุณมันก็ใช่อยู่ดี
อย่า อย่าให้น้องกระโดดอย่าให้น้องกระโดดช้า
Five minutes later.
เฮ้ยเขารอดแล้ว เย้ ยอดเยี่ยมมาก
ไอเอลล่ะ
สอบผ่านการเป็น Circus อย่างจริงจังพี่พี่เขาเขาก็ถึงนี่แล้วพี่นู้นนะ
เฮ้ยพี่จัดการเอง
ได้พี่ พี่เอา เดี๋ยวพี่พี่เอา พี่ขโมยจากไหนบ้านเราเหรอ